ทำอะไรอยู่หรอ
อ้าวมาแล้วเหรอเขากำลังอ่านหนังสืออยู่อ่ะ
เขาช่วยติวได้นะ
อืมเอาดิ
แต่ไม่ใช่คณิตนะ
เธอจะติววิชาอะไรอ่ะ
อืมเพศศึกษาเป็นไง เขาถนัดสุดอะ
บ้าแค่นี้เขาก็หลงเธอจะแย่อยู่แล้ว
เขาก็อยากหลงทีเข้าไปแบบ ลึกๆจุกๆเหมือนกันอะ
อืม เขินเลยนะเนี่ย
ไม่เห็นต้องเขินเลย แหนคุณครูขอตรวจร่างกายแบบชัดๆเต็มๆตาหน่อยสิคะ จะได้ติวถูกจุด
งั้น คุณครูก็ สาธิตก่อนสิ โห
ชอบไหมคะ
ชอบครับ แต่มันยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะ
ปลดกระดุมสิ ไม่เบานะเนี่ย เขินเหรอ
นิดนึงครับปกติเขาไม่ค่อยถอดเสื้อโชว์เท่าไหร่อ่ะ
งั้นก็ถอดอีกดิ จะได้ชิน โหที ป๊อตอะ
งั้นถ้าเขาถอด เธอก็ต้องถอดเป็นเพื่อนกันนะ
แจ้งสมาชิกทุกท่าน วันนี้มีอัปเดต
มีอัปเดตคลิปหนุ่มหมวกลายโชว์ของลับ แน่น ๆ จุก ๆ
ชอบไหมคะปลดกระดุมสิ ขอตรวจร่างกายแบบชัดๆเต็มๆตาหน่อยดิ งั้นก็ถอดอีกดิ จะได้ชิน
เสร็จกูอีกหนึ่ง
ในมึงเนี่ย
เชี่ยธีร์ มึงรีบเข้ามาดูในแชทกลุ่มเร็ว
เฮ้ย คนนี้ไม่ใช่ดาว คนที่มึงคุยอยู่เหรอวะธี
กูไปเจอในไลน์สิบแปดบวกที่กูเพิ่งเข้าอ่ะแอดมินบอกว่าชื่อไมค์อ่ะ
อ้าว มึงโดนไล่ที
เตือนภัย สองไอ้เขาเนี้ยมันเป็นตัวปลอม มันทักมาจีบ แต่จริงๆอ่ะมันมาหลอกเอารูปกับคลิปวิดีโอเราไปใช้แอบอ้างหลอกคนอื่น ตอนเนี้ยเรากำลังดำเนินคดีอยู่ ถ้าคืบหน้ายังไงจะมาบอกอีกทีค่ะ
มึงโอเคปะวะ
ที มึงอยู่ไหมวะ ที ไอ้ที
กูรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวพอมันหลอกให้กูส่งคลิปได้นะ มันก็จะเอาคลิปกูไปขาย ไม่งั้นก็แบล็กเมลให้กูโอนเงินให้มัน การอ่านจะทำให้เราฉลาดขึ้น
ยังไงของมึงวะธี
ก็แค่ จะทำให้มันรู้ว่าเป็นเสือ อย่าคิดว่าเหนือกว่า เพราะตอนนี้เหยื่ออย่างกูอะกำลังคุมเกมมันอยู่เพื่อน เสียวไหมครับ พี่ดาว ไม่ เอ๊ะ หรือว่าสแกมเมอร์กระจอกกระจอกหลอกเด็กไปทั่วกันนะ <laughs>
เอ้า บล็อกกูอีก